สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของสาระสำคัญของประกันชีวิตแบบตัวหลักนะคะที่เราเรียกเขาว่า เอ ไอ เอ ตลอดชีพชำระเบี้ยประกันภัย ยี่สิบ ปีนะคะแล้วก็ไม่มีเงินปันผลนะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะบอกว่า บริษัทประกันทั่วๆไปค่ะจะมีการปรับนะคะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนาะก็จะมีในเรื่องของเงินปันผลเนี่ยปันผลแจกจ่ายให้กับเล่มกรมธรรม์ทุกเล่มนะคะแต่เดี๋ยวนี้ค่ะเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเป็นในลักษณะของแบบไม่มีเงินปันผลแล้วค่ะในตัวนี้ในสาระที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือจะเป็น เอ ไอ เอ ที่ดูแลตลอดชีพนะคะชำระเบี้ยเป็นแค่ ยี่สิบ ปีแล้วก็ไม่มีเงินปันผลค่ะ มาดูในเรื่องของผลประโยชน์กันเลยค่ะข้อแรกนะคะเรื่องของผลประโยชน์มีอะไรบ้างนะคะตัวนี้เขาก็บอกเลยค่ะว่าเป็นการคุ้มครองชีวิตนะคะตลอดชีพนะคะโดยเราชำระเบี้ยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นค่ะเมื่อมีการชำระเบี้ยจบก็คือหยุดการจ่ายนะแต่ว่ากรมธรรม์ตัวนี้ค่ะจะมีมีความคุ้มครองต่อไปเรื่อยๆจนถึง เก้าสิบเก้า ปีถ้าเรามีชีวิตยืนยาวจนถึง เก้าสิบเก้า เราก็จะได้เงินก้อนจากทุนประกันนะคะทำไว้ล้านได้ล้านทำแสนได้แสนประมาณนั้นหรือถ้าเราเกิดเสียชีวิตในระหว่างทางนะคะตัวนี้ก็จะจ่ายเงินตามทุนประกันที่เราทำไว้ให้กับลูกหลานประมาณนั้นนะคะตัวนี้คือผลประโยชน์ที่มีความชัดเจนแบบนี้นะคะข้อถัดมาค่ะเราจะมาดูในเรื่องของเงื่อนไขที่สำคัญกันบ้างนะคะเขามีอะไรบ้างมาดูกันค่ะในข้อสองนี้นะคะจะบอกว่าในเรื่องของกรมธรรม์นะคะที่เราจ่ายเงินสำหรับตัวนี้ไปเรื่อยๆค่ะสำหรับตลอดชีพนะคะจะบอกว่าเป็นการจ่ายเงินแบบไม่ได้จ่ายทิ้งนะคะไม่เหมือนประกันพวกอนุสัญญาเช่นพวกร้ายแรงที่ความคุ้มครองสูงๆนะคะจ่ายเบี้ยต่ำๆแบบนั้นนะคะก็จะมีเป็นลักษณะของการจ่ายเบี้ยเราทิ้งเหมือนกันที่หลายๆคนชอบถามเนาะแต่ตัวนี้ค่ะจะบอกว่าเป็นการจ่ายเงินแบบไม่ได้จ่ายทิ้งนะคะเพราะว่าเขามีมูลค่าในเล่มกรมธรรม์เก็บไว้ให้เราด้วยเนาะเมื่อเราต้องการเวนคืนเรื่องของมูลค่าสำเร็จนะคะเรื่องของการขยายเวลาตัวนี้นะคะสามารถจะทำได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะตัวนี้สามารถที่จะกู้เงินได้ตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ด้วยอ่านั่นหมายถึงว่าถ้าเราเดือดร้อนนะคะวันใดวันหนึ่งเราเดือดร้อนเราก็ยังจะสามารถเอาเงินตัวนี้ค่ะกลับมาใช้ในยามที่เราฉุกเฉินโดยที่เราไม่ต้องไปกู้คนอื่นเนาะตัวนี้ก็คือสามารถจะเอาเงินตัวนี้กลับมาใช้เป็นก๊อกสองของชีวิตเป็นแผนสำรองของชีวิตได้เพราะว่าเงินที่เราจ่ายไปเราไม่ได้จ่ายทิ้งนะคะชัดเจนนะคะถัดมาค่ะเป็นข้อ สองจุดสอง นะคะตัวนี้เขาจะพูดถึงระยะเวลาผ่อนผันค่ะเขามีระยะเวลาผ่อนผันให้จนถึงสามสิบเอ็ดวันค่ะนั่นหมายถึงว่าหลังจากที่กรมธรรม์นะคะครบกำหนดชำระแล้วเราสามารถจะเลทหรือส่งช้าได้ภายในสามสิบเอ็ดวันนะคะจริงๆแล้วตัวนี้ถ้าเราไม่เลยกำหนดก็ถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะค่ะนะคะก็พยายามอย่าให้เกินสามสิบเอ็ดวันนะคะถัดมาค่ะนะคะก็กรณีที่ผู้เอาประกันเกิดเสียชีวิตค่ะหรือผู้รับผลประโยชน์อะค่ะจะต้องแจ้งให้บริษัททราบภายในสิบสี่วันนะคะนับตั้งแต่วันที่เสียชีวิตนะคะตัวนี้ค่ะผู้รับผลประโยชน์ต่างๆต้องทราบนะคะว่าเมื่อ ผู้เอาประกันเกิดเสียชีวิตแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะต้องมีการเตรียมหลักฐานต่างๆ แล้วก็ยื่นทำเรื่องของการเคลมนะคะ เคลมเสียชีวิตนะคะ เคลม death claim อะค่ะ ให้กับบริษัทภายใน สิบสี่ วันนะคะ ตัวนี้ อืม ข้อถัดมานะคะ ก็คือข้อ อ่า สองจุดสี่ นะคะ กรณีใดบ้างที่บริษัทจะไม่คุ้มครองนะคะ เรามาดูกันค่ะ ข้อ อ่า สองจุดสี่จุดหนึ่ง นะคะ เขาบอกว่ากรณีที่ไม่เปิดเผยความจริง หรือแถลงความเท็จนะคะ บริษัทจะบอกล้างสัญญาเนี่ยค่ะ ภายใน สอง ปีนะคะ นั่นหมายถึงว่าบริษัทเขาสามารถที่จะตรวจสอบได้เลยค่ะ การที่คุณส่งใบสมัครเข้ามานั้นน่ะ คุณมีการเปิดเผยความเป็นจริงหรือไม่ภายใน สอง ปี ถ้าสมมุติว่าไปพบเจอว่าคุณแถลงความเท็จเข้ามาค่ะ เขาก็สามารถจะบอกล้างสัญญาได้นะ แต่ถ้าเกิน สอง ปีเขาก็จะไม่ ไม่ตรวจสอบนะ เขาบอกว่าเขาจะบอกล้างสัญญาภายใน สอง ปี นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิน สอง ปี เขาก็จะไม่มีการตรวจสอบใดๆแล้ว แต่ สอง ปีนับจากอะไรตัวนี้ต้องดูดีๆนะ เขาบอกว่านับตั้งแต่วันที่มีผลคุ้มครองตามกรมธรรม์หรือการต่ออายุ หรือวันที่บริษัทอนุมัติให้เพิ่มจำนวนเงินเอาประกันในเฉพาะส่วนที่เพิ่ม อ่า นั่นหมายถึงว่าถ้าเราเกิดขาดอายุ แล้วเรากลับมาต่ออายุใหม่ การนับเวลา สอง ปีก็นับจากวันที่เราต่ออายุนะคะ อ่า อันนี้ชัดเจนนะ หรือกรณีที่เราสุขภาพไม่ ไม่มาตรฐานค่ะ บริษัทก็อาจจะมีการเพิ่มเบี้ย เขาก็จะนับจากวันที่เขา อ่า มีการเพิ่มจำนวนเงินตรงจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนับดีๆนะคะ ห้ามพลาดนะ ตรงจุดนี้นะ ถัดมาค่ะ ข้อ สองจุดสี่จุดสอง ค่ะ เขาบอกว่าห้ามฆ่าตัวตายภายใน หนึ่ง ปีนะคะ นับตั้งแต่วันที่เริ่มคุ้มครองเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่วันที่เริ่มคุ้มครองตามกรมธรรม์หรือตามการต่ออายุ หรือวันที่บริษัทอนุมัติให้เพิ่มจำนวนเงินเอาประกันในส่วนเพิ่มนะคะ หรือ อ่า ถูกผู้รับผลประโยชน์ในฆ่าตัวตาย อ่า ชัดเจนแบบนี้เลยนะ คือการฆ่าตัวเองตายภายใน หนึ่ง ปีแรก เขาจะไม่จ่ายเงินให้นะคะ ทุนประกันเราจะไม่ได้ตามนั้น และถ้าบริษัทสืบทราบได้ว่า อ่า ผู้รับผลประโยชน์เกิดไปฆ่าผู้ทำประกันตาย เขาก็จะไม่จ่ายเหมือนกันนะคะ นี่คือกรณีที่บริษัทจะไม่จ่ายทุนประกันให้กับผู้รับผลประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พวกเราต้องมีความชัดเจน มีความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะจะบอกว่าเป็นกรมธรรม์ตัวหลักนะคะ กรมธรรม์หลักที่หลายๆคนถือไว้เป็นส่วนใหญ่ของประเทศเลยค่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่ เราจ่ายเบี้ยค่อนข้างต่ำนะคะ แล้วก็ให้ความคุ้มครองยาว ด้วยราคาของเขาเนี่ย ราคาเขาคงที่ตลอด ยี่สิบ ปีด้วยนะ เราจ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปี แต่เขาคุ้มครองเราถึงตลอดชีพ นั่นคือข้อดีและจุดเด่นของเขา เบี้ยไม่มีการปรับเพิ่มนะคะ ไม่มีการปรับเพิ่มตามอายุ ถ้าเป็นประกันแบบอนุสัญญาทั่วๆไป เช่นโรคร้ายแรง ค่ารักษาพยาบาลพวกนี้นะคะ จะมีการปรับเพิ่มตามอายุ เพราะว่าความเสี่ยงของการเกิดโรคการใดๆก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเพิ่มตามอายุเนาะ แต่ตัวนี้ข้อดีของเขาคือเขาจะไม่มีการเพิ่มเบี้ยนะคะ เมื่อเรามีอายุสูงขึ้น เพราะฉะนั้นการทำเมื่ออายุน้อยๆค่ะ จะถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่า เขาราคาถูกนะคะและให้ความคุ้มครองที่เยอะหนึ่งล้านบาทของคุณอาจจะจ่ายเพียงแค่ไม่กี่พันบาทนะคะหลายคนค่ะเลือกแผนประกันตัวนี้ไว้สำหรับนะคะทำทุนประกันให้กับครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าจ่ายเบี้ยนิดเดียวค่ะแต่ว่าให้ความคุ้มครองที่เยอะและที่สำคัญคือเขามีเงินเก็บออมให้เราด้วยอย่างที่โรสเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวนี้มีมูลค่าของเวนคืนไม่ได้เป็นการจ่ายเบี้ยทิ้งนะคะอ่าเอาละค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็น่าจะได้สาระความรู้กันเต็มๆเนาะถ้าใครสนใจหรืออยากจะทราบเรื่องไหนนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆมาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเรานะคะยังไงก็ถ้าสาระดีๆแบบนี้ชอบนะคะก็ช่วยกดกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ